ครับขอขอบคุณเอสไอ
อ่ะถ่ายรูปก่อน
จี Power บาร์ตี้หางนะครับขอขอบคุณ Ever Craft ครับสยามทาคาชิมายะครับสุขสยามและ The Selected ครับ
ขอบพระคุณมากๆนะคะ และแน่นอนนะคะ การเดินทางของเรายังไม่สิ้นสุดเพียงเท่านี้กิจกรรมของเรายังคงดำเนินอย่างต่อเนื่อง
อุ้ยน้องนายโอ้ยเปิดกระดุมอีกลูก อากาศมันร้อน
เรียนเชิญร่วมกันประชาสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าจะเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมณไอคอนสยามแห่งนี้นั่นเองค่ะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ ซึ่งการแสดงนะคะ หากใครพลาดการชมการแสดงเต็มชุดไปไม่ต้องกังวลใจตอนเวลาประมาณ สองทุ่มนะคะ
เทพเจ้ามังกรใช่ไหม น้ำหอมอยู่น้ำหอมเทพ
สามารถกลับมารับชมกันต่อได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
เทพเจ้ามังกรเทพแห่งสวรรค์
และสำหรับวันนี้ครับผมอาร์ตกฤตนัทกนกพรครับ
ค่ะ และดิฉันริญญารัตน์รัตนพัฒนิยมค่ะ
หมดหน้าที่ของเราสองคนแล้วนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับและขอให้ทุกท่านมีความสุขตลอดปีนี้ครับซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับเจอกันสองทุ่มครับผม
ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะเริ่มเลยครับ
อ่ะโอเค เริ่มเลยค่ะ
อ่ะน้องนายวันนี้เป็นยังไงบ้างตรุษจีนปีนี้
ครับดีใจมากครับ แล้วก็เมื่อกี้ได้คุยกับพี่ๆผู้บริหารทุกคนก็บอกว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้จัดอย่างนี้มาสองปีสามปีแล้วในช่วงโควิดนะวันนี้ก็ได้จัดเต็มที่แล้วคนก็เต็มลานเลย ก็ดีใจที่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ครับแล้วก็ที่ไอคอนสยามวันนี้คือพิเศษมาก เพราะว่าเรามีมังกรที่น่าจะเรียกว่ายาวที่สุดในประเทศไทยณตอนนี้เลยนะก็คือเป็นเอ่อมังกรที่ยาวประมาณหนึ่งร้อยแปดเมตรนะครับซึ่ง การออกแบบเนี่ยอยากให้ทุกคนได้มาทราบในที่นี้เขาก็จะมีเขียนไว้นะครับ เพราะว่าเราใช้เราได้การออกแบบจากสิงคโปร์นะครับ ซึ่งประเทศเขาเนี่ยให้ความสำคัญเกี่ยวกับการเฉลิมฉลองตรุษจีนมาก อันนี้ผมว่ามันเป็นอะไรที่พิเศษมาก แล้วก็ดีไซน์เขาน่ารักมากนะครับ ก็มีตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนะครับ ใครที่ยังไม่มีแพลนทำอะไรนะครับ ก็แนะนำให้มาดูโชว์ที่นี่ได้นะครับ ผมมีทุกเย็นเลยนะครับผมแล้วก็ได้มากินข้าวได้ใช้เวลากับครอบครัวแล้วก็คนที่คุณรักที่นี่เลยนะครับ ที่ไอคอนสยามครับ
โชว์วันนี้มันเวที
ค่ะเมื่อกี้รับรับบทเป็นเทพแห่งสวรรค์ด้วยในการแบบล่อมังกรหรืออะไร
ใช่ แต่ผมรู้สึกเหมือนผมเป็นยิปซัมมากเลย
โชว์วันนี้เป็นไงบ้างนาย
สนุกสนุกแล้วก็น่าน่าเราไม่ค่อยได้แต่งตัวอะไรประประมาณนี้เท่าไหร่ก็เป็นอะไรที่สนุกสนานอย่างเงี้ยแล้วก็เมื่อกี้ก็มีควงลูกบอลที่เอาไว้เล่นกับมังกรด้วยก็
อ่า
ต้องซ้อมไหมคะ
ก็สนุก
ซ้อมนานไหม
ซ้อมซ้อมซ้อมฮะ
ซ้อมหนักไหม
ไม่ได้ซ้อมหนักแอบคิดอยู่ว่าเอ๊ะหรือเราเอาคาถาที่บ้านที่มีอยู่มาซ้อมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันไม่เหมือนกันแต่ก็สนุกดีครับก็พี่ๆทุกคนที่ที่อยู่ในทีมคณะเชิดก็ช่วยสอนน่ารักมากเลย
อ่าบอกว่าบนบนชุดเราก็คือเครื่องเพชรอลังการมากค่ะ
เออ
ใช่ใช่ครับผม
มูลค่าเท่าไหร่ไงคะ
ไม่ทราบเลยครับเท่าไหร่นะ
เขาบอกว่าเป็นร้อยห้าเออร้อยแปดสิบล้าน
ร้อยแปดสิบล้าน
หรอหรอหรออ๋อ
เลยนะเออแอบกลัวไหมคะระหว่างแบบ ระหว่างการแสดง
ไม่ไม่ไม่หรอกเราก็เราพอพอเราอยู่การแสดงเราก็เต็มที่บนการแสดงนั่นแหละครับ
มันร่วงลงไปหรือเปล่า
จริงๆกลัวคนโฟกัสผิดไหมคะลูก
โฟกัสพี่
โฟกัสเพชร
เออ
โฟกัสเปิดออก
สอบเลยอ่ะ
จับ จับจับกล้อง
พี่ใจสั่น
จับกล้องคนที่พูดคำถามนี้นะ
เออพี่มองแบบทะลุปุโปร่ง
อ๋อเหรอ
นานๆเปิดออกทีเป็นไงฮะ
ฮะ
เออ
มันมันร้อนไงอากาศมันอบอ้าวนิดนึงก็เป็นชุดที่ระบายอากาศได้ดี
ไม่เลย
อะไรนะ
ช่วงนี้ออกกำลังกายเยอะ
เป็นหุ่น ช่วงนี้เป็นหุ่น
อ๋อ ฟิตหุ่นก็ก็นิดนึงคนอารมณ์ดี <laughs> นั่นแหละครับผม ก็ไม่ได้กินเยอะนะก็ได้วิ่งออกกำลังกายได้นู่นได้นี่อยู่ด้วยเรื่อย
เออเอาเรื่องวิ่งก่อนเราไปเลือกวิ่งยังไงที่นั่นน่ะ
เออทำไมถึง
ๆอ๋อคือคือจริงๆปกติทุกปีผมผมวิ่งอยู่แล้วแล้วก็ปี
อืม
เอ่อช่วงใน pandemic โควิดเนี่ยก็เหมือนผมมีอาการบาดเจ็บทางหัวเข่าด้วยแล้วก็เลยกลายเป็นว่าเออเราไม่ได้วิ่งแบบ คือไปต่างประเทศผมจะวิ่งทุกที่เลยผมชอบผมเป็นคนติดการวิ่งอย่างเงี้ยครับ ก็ทั้ง
ไม่จ็อกกิ้งนะมันจริงจัง
ไฟโลกไฟ ไฟ เคลียร์ไฟซ่อมให้หน่อยค่ะน้องหน้าพังแล้วค่ะ ตายแป๊บหนึ่งลูก
ได้เลยไม่เป็นไร
เป็นนครสวรรค์แล้วมึง
เป็นนครสวรรค์แล้ว ไฟซ่อมไม่ต้องค่ะ
แป๊บนึงค่ะเคลียร์แล้ว
โอเค
อ่ะกลับมาที่ไอคอนแล้วมา อ่ะจริงๆคือเราวิ่งอย่างนั้นเรามีหลงบ้างมะ
หลงเหรอก็ก็ก็มีนะมีช่วงที่สัญญาณหายไป <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราจัดรูทเองเหรอว่าจะวิ่งไป
ไม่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 ได้ไม่ได้กำหนดเลยก็คือเหมือนวิ่งตามใจชอบแบบหลงไปตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างอะไรก็สนุกดีครับวิ่งแบบไม่ต้องมี
บริเวณไหนอะไรเงี้ย อ่า
plan อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เป็นครั้งแรกที่วิ่งในรอบสองสามปีที่ต่างประเทศก็แบบโอ้ยเราฟินมากเลยมีความรู้สึกแบบดีมากแล้วก็เลยเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้เห็นในไอจีนั่นแหละ
คือทุกครั้งเวลานายไปต่างประเทศนายจะต้องหาทางที่จะไปออกกำลังกายไปวิ่งนายกะนายอยากเก็บกะเก็บสถิติไว้เหรอว่าไปประเทศไหนได้วิ่งบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คือจริงๆไม่ได้ไม่ได้คิดว่าแค่อยากออกไปเสพเสพบรรยากาศที่มันสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นั่นแหละเป็นคนเสพติดการวิ่งแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เข่าเรากลับมาได้สมบูรณ์หลังจากที่เอ่อเราเข้ายิมออกกำลังกายทำกายภาพกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยครับนั่นแหละ
จริงๆเจ็บคันถึงขนาดไหนคะมันหมอบอกต้องหยุดไปเลยหรือยังไงคะ
ใช่ก็
ณช่วงนั้น
หยุดเล่นกีฬาทุกอย่างเลยแล้วก็ได้แต่ cardio อย่างเดียวก็
แล้วพอกลับมาวิ่งแล้วเข่ามันโอเคขึ้นมามัน
ตอนนี้
ต้อง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ยัง
ระหว่างระหว่างช่วงที่หยุดไปก็คือเราเล่นเสริมหัวเข่าเสริมหัวเข่าอย่างเงี้ยสร้างเสริมสร้างกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยครับก็โชคดีก็มันก็เป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงเข้ายิมเอ่อแล้วก็ออกกำลังตลอดอย่างเงี้ยครับผมนั่นแหละ
คือต้องทำกายภาพอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะแบบหรือมันเป็นการรักษาทาง
ใช่ใช่ ใช่เหมือน เราก็ได้ยินพี่ๆเห็นพี่ๆที่เล่นกีฬามาเยอะเนาะเรื่องหัวหัวต่อข้อเข่าอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องเออเริ่มสร้างเริ่มเริ่มเริ่มดูแลเขาแล้ว
อ่ะแล้วในส่วนของเตะบอลเราจะกลับมาเตะได้สมบูรณ์ยัง
<laughs> คิดว่าน่าจะโอเคนะยังไม่ได้มีโอกาสแบบไปลองเตะเลยแต่ว่าอยากอยากกลับมาเตะมากเลยครับ
อ่ะแล้วทำไมเราไม่ชวนเขาไปวิ่งด้วยอะครับ
ชชวนใครล่ะครับ
อุ้ย
ใบเฟิร์นนะคะ
รูปสุดท้ายที่ลงก่อนกลับอะครับ คนคนนั้นนะครับ อะไรนะเอาใบเฟิร์นเหรอ
จริงๆเคย เออ
ใช่
เออ
เคยเคยชวนเขาไปวิ่งไหมคะ
เออยังยังนะยังไม่เคยชวนนะไม่อืม เดี๋ยวลองถามเขาดูเลยว่าอยากวิ่งไหม
คือเราเห็นเขาไม่ออกกำลังกายหรืออะไรยังไงคะหรือแบบ
<laughs> เขาก็ออกนะเขาอาจจะซุ่มออกเงียบๆก็ได้มั้งเออไม่ไม่ก็ก็จริงๆเราเราก็ชอบวิ่งอยู่แล้วแหละอืม
อ่า
อย่าอย่างเงียบสิผมก็เขินนะ
อ่าไม่ได้เงียบค่ะให้นายเล่าไงว่าเป็นไงบ้างเอางั้นทริปนี้เป็นไงบ้างทริปนี้เป็นไงบ้างนาย
ไม่จริงๆจริงๆจริงๆคือไปด้วยกันหรือว่าอะไรยังไง
ก็ก็
สำหรับพักผ่อน
ก็ดีครับผมไปไปเอ่อมีเพื่อนอยู่ที่นู่นด้วยมีพี่ๆผู้ใหญ่ที่อยู่ที่นู่นด้วยก็ก็เป็นโอกาสดีไม่ได้เจอเพื่อนมานานด้วยก็บินไปแล้วก็นั่นแหละครับก็ได้ได้ได้ใช้เวลาด้วยกันด้วย
อืม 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 เป็นไงฮะการการที่ได้ใช้เวลาด้วยกันเรื่องไลฟ์สไตล์เรื่องอะไรเราจะได้เออคุยกันมากขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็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 ดีนะครับมันก็เป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ moment ที่ที่มันน่ารักแล้วกันผมก็รู้สึกว่าเออมันมันน่ารักดีอย่างเงี้ยครับอืม
คือเป็นช่วงเวลาที่ได้เรียนรู้กันมากขึ้นหลังจากที่แบบเอ้ยเริ่มอีก step หนึ่งหรือเปล่าคะ
ใช่ผมว่ามันก็เป็นปกติของปกติของคนที่แบบเริ่มคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะน่าจะแบบต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปอ่าแล้วบางครั้งมันก็ไม่มันก็เขาเรียกว่าอะไรเหมือนถ้าไม่ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันเลยเราก็จะไม่รู้จักกันอย่างเงี้ย
อะฮะ อะฮะ
ก็ได้รู้จักกันมากขึ้น
step การพัฒนามันดีขึ้นไหมนะ
ดีขึ้นนะผมว่าดีขึ้นนะก็อืมมันก็ก็ดีต่อความรู้สึกทั้งคู่อย่างเงี้ย
เออมันก็เลยมี status มีสถานะมีอะไรนี้แล้วหรือแล้วหรือยังคะ
ไม่เอาจริงๆไม่ได้คิดเลยเราไม่ได้คิดถึงเรื่องเอ่อการกำหนดคำว่ามันต้องเป็นอะไรกันแต่รู้สึกว่าการที่เราเอ่อเป็นแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันดีต่อความรู้สึกของทั้งคู่เลยก็ก็ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติแล้วกันแต่ก็เอ่อสิ่งที่เรา treat เขาสิ่งที่เขา treat เรามันก็ดีต่อความรู้สึกของเราอยู่แล้วแล้วก็ดีต่อความรู้สึกของเขาอย่างเงี้ยก็คอยคอยถามกันตลอด
อย่าง อย่างวันที่ลงรูปพร้อมกันอะหลายคนก็แบบเอ้ยอาจจะเป็นแบบว่าคิดว่าเออเราแบบตกลงสถสถานะกันว่าเออใช้คำว่าแฟนแล้วหรือเปล่าก็เลยแบบนัด
ยัง ประกาศ
อืม
กันลงรูปวันนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยวันที่เก้าอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็เห็นว่าเป็นฤกษ์ดี
เออ
ตามที่หมอช้าง
เออ
ใช่
เป็นเรื่องดีที่เป็นแฟนกันแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ก็จริงๆก็เราลงเป็นวันเขาเรียกอะไรลงไปเป็นแบบเก็บ memory ของเราอะแหละเราก็รู้สึกว่า Instagram ของเรามันไม่ใช่แค่เอ่อเปิดเป็น Public อย่างเดียวมันก็คือสิ่งที่เป็น privacy เป็นแบบความส่วนตัวของเราเราก็อยากอยากกลับมาดูแล้วก็เออคิดถึง moment ที่เราไปเที่ยวกันอะไรอย่างนี้บ้างเงี้ยแล้วก็เอาจริงๆไม่ไม่ได้คิดเลยตอนแรก <laughs> ไม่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 ได้คิดอะไรเลยแต่ว่าพอไปเห็นคอมเมนต์เห็นคนทักอะไรก็เออเออเริ่มเริ่มอ่านแล้วก็เออน่ารักดีน่ารักดี
ไงคะพอลงแล้ว feedback แบบฮือฮามากแบบรูป
ครับ
คอมเมนต์เป็นหมื่น
คู่ที่รอคอย
อ๋อฮะ
อ่านคอมเมนต์ทันไหม
ได้อ่านคอมเมนต์ไหมคะ
ก็ก็ก็อ่านบ้างขอบคุณแล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่เอ่อคอยให้กำลังใจพวกเราทั้งคู่ก็พวกเราก็ได้ได้รับนะครับแล้วก็ได้ได้อ่านได้ได้ติดตามบ้างก็อืมมันมันมันดีมากๆเลยแหละครับมันเป็นกำลังใจชั้นเยี่ยมในการแบบใช้ชีวิตของพวกเราทั้งคู่เลยก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
อย่างรูปคู่รูปแรกหลายคนก็คือรอลุ้นตั้งตาเลยแล้วแบบกดดันไหมว่าเอ้ยทำไมถึงเลือกเป็นรูปนี้อะไรเงี้ยที่ลงรูปคู่กับใบเฟิร์น
อืมไม่ไม่ได้กดดันนะเราก็ก็ก็ลงแบบลงแบบอยากบันทึกไว้เป็นความทรงจำของเราไม่ได้คิดว่ามันต้องเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างงี้เป๊ะอะไรอย่างเงี้ย
ไปที่ไหนไปเที่ยวกันที่ไหนกันบ้าง สถาน
อันนี้อันนี้คือไปพร้อมกันหรือว่าต่างคนต่างกันไป
ห่าง
ไปก่อน
เกินไปก่อนครับเขาก็มีมีญาติอยู่ที่นั่นด้วยอะไรเงี้ย
เพื่อนไปก่อน
แล้วจริงๆเจอกันทุกวันป่ะหรือว่าเจอวันหลัง
ไม่ก็เจอเจอบ้างแล้วก็เอ่อได้ใช้เวลาส่วนตัวกันบ้างอะไร
ๆระหว่างที่นายลงรูปเดี่ยวอะหลายคนก็เข้าไปเมนว่าอยากอยากเจออยากดูรูปคู่มันกดดันออกมาหรือว่าเรามันต้องแบบจังหวะไหนดี
ไม่เลยนะไม่ไม่ไม่ได้กดดันไม่ได้อะไรเลยแล้วก็เอ่อจริงๆ
ที่จะลง
เวลาถ้าผมไปเที่ยวไม่ได้ทำงานเนี่ยผมก็จะแบบไม่ได้ไม่ได้ลงไม่ได้เล่นโซเชียลตลอดเราก็รู้สึกว่าเราอยากใช้เวลา moment เก็บประสบการณ์ของเราที่เราไปพักผ่อนให้เต็มที่ ผมเชื่อว่าทางเฟิร์นเองก็ก็เป็นเป็นแบบนั้นเช่นกัน
เขาเป็นตากล้องให้เราไหมเขาเป็นตากล้องให้เรามาเพราะว่า
ครับ ก็ก็เป็นครับเป็นครับ
ถ่ายสวยไหม
สวยไหมล่ะไปดูสวยไหมล่ะไปดูใน ไอ จี
หมายถึงว่ารูปหรือหมายถึงใบเฟิร์น
รูปที่รูปที่
หมายถึงรูปหรือใบเฟิร์นสวยไหมล่ะ
สวยสวยเขาถ่ายเขาถ่ายสวยด้วย ก็เริ่มเริ่มสอนเขาถ่ายกล้องอะไร
ประทับใจไหมครับทริปนี้ครับประทับใจ มี moment น่ารักน่ารักไหม
ดีครับมันดีมากมากๆเลยครับ
ได้คะแนนเพิ่มไหมคะ
เออไม่เคยถามเลยนะครั้งที่แล้วบอกว่าจะถามให้ถามให้ยัง
ถามไปแล้ว
ยังไม่เจอใบเฟิร์นเลยไง
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ถามเผื่อวาเลนไทน์เลยว่าเออจะจะขอเป็นแฟนตอนวาเลนไทน์ไหม
อีกอีกยังหลายวันนะ
ครับ
ไม่ไหนวันไหนวัน
ก็ก็อาจจะแบบว่าเรียนรู้กันมาแล้วประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะแบบเราอาจจะรู้ status สถานะกันแต่ว่ามันอาจจะมีโอกาสพิเศษในการที่แบบเอ้ยเอ่ยปากขอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
วาเลนไทน์แหละ
เอาจริงๆนะผมว่าผมยังอยากจีบเขาต่อไปเรื่อยๆเลยผมไม่ได้ไม่ได้คิดถึงเรื่องสถานะหรือเรื่องอะไรแต่เรารู้สึกว่าเราอยากทำให้เขา happy แล้วก็อยากอยากจีบเขาต่อเรื่อยๆเขาน่ารักมากๆเลยครับ
อย่างเราเดินเราเดินเราเดินหน้าจีบเขาแบบนี้เราเราเปลี่ยนคำเรียกกันไหมหรือว่าแบบว่า มันมันรู้สึกเออแบบ
เออเพราะว่าเพราะว่าใบเฟิร์นเขาเรียกเราก่อนหน้านี้ว่าไอ้นายที่จำได้
ลองลองถามเขาดูครับลองถาม
แล้วเราเรียกเขาว่าอะไร
เรียกเขาว่าอะไรเออ
ผมตอบไม่ได้ต้องลองถามเขาดู
แสดงว่าเปลี่ยน
แทนกันใช่ไหมคะ
อะไรนะ
มีคำเรียกกัน
อืมก็น่าจะมีนะ
เออ
เวลาคุยกันเสียงมันจะละมุนลงไหมจากเมื่อก่อน
ไม่รู้
เรามีเสียงสองไหมนะเรามีเสียงสองเสียงสามอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่เสียงเขาน่ารักครับเสียงเขาน่ารักอยู่แล้ว
โอ้ย
รักไหมอะไรนะ
น่ารักไปหมด
น่ารักเรารักไหม
เหมือนเวลาไปไหนทุกคนก็จะบอกว่าช่วงนี้นายแบบดู happy แบบว่าโลกมันสดใสไปหมดเลยช่วงนี้กองกองก็แซวเรา
ใช่ใช่ก็
ไม่มีอะไร
ทุกคนดูพี่ๆที่กองก็สนุกสนานอย่างเงี้ยเขาก็ก็รู้จักเฟยแล้วก็เคยทำงานมาก่อนหลายๆคนก็น่าจะคุ้นเคยกันมาก็เขาก็ก็ก็ยินดีนะไปไหนก็ก็ขอบคุณแล้วกันขอบคุณทุกคนที่แบบเหมือนคอยคอยติดตามพวกเราอย่างเงี้ยมันมันเป็นกำลังใจที่ดีต่อการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตมากๆเลย
จริงๆทุกวันนี้นายยังเขินอยู่ไหมเพราะคนที่กองอย่างพี่แอนเขาก็แซวว่าเราสดใสที่สุดในกอง
ก็ก็เขินนะเอาจริงๆไม่ค่อยมีอารมณ์เขินเท่าไหร่แต่ว่าพอมาเจอเฟิร์นเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเออเราก็เป็นคนขี้เขินเหมือนกันนะ
แล้วถ้าอนาคตจะร่วมงานละครอีกกันอีกเรื่องหรือหนังอีกเรื่องมันจะเล่นได้หรอ
นั่นน่ะสิไม่รู้เหมือนกันเลยคิดภาพไม่ออก แต่ก็เคยถามกันนะว่าเออมันจะเป็นยังไงเนาะอยากรู้กันทั้งคู่
มีคนชวนออกงานคู่หรือยังนาย
ก็คิดคิดว่าน่าจะมีนะแต่ว่าแบบเวลาแล้วก็ตารางของเราอาจจะยังไม่ตรงกันตอนนี้ผมก็ถ่ายละครเรื่องแคนซึ่งเดี๋ยวจะปิดกล้องสิ้นเดือนนี้แหละครับมันก็เลยแบบทุกอย่างผมก็จะต้องอัดงานก่อนแต่เดี๋ยวคงถ้าถ้ามีโอกาสที่เวลาเหมาะสมอะไรก็อาจจะอาจจะได้ร่วมงานกัน
อีกอย่างหนึ่ง moment รูปวันเด็กที่ลงแล้วเขาเข้ามาแซวไอ้ยี่
หรอหยิกนี่คือหยิกอะไรครับหยิกหรือว่าหยิกแก้ม
แก้มหยิกแก้ม
อ๋อ
หยิก น้าหยิกไง
เอ่อเอ่อเอ่อยังไม่ได้ไม่ไม่ได้พูดยังไม่ได้พูดถึงอะไรเรื่องเรื่องนี้กันเลย
เดี๋ยวพี่ไปถามใบเฟิร์นให้ รู้ไหมว่าใบเฟิร์นออกงานวันไหนพี่เตรียมตัว
นครสวรรค์เนี่ยวันที่อะไรยี่สิบเอ็ด
โอเคนะ
ตั้งใจตั้งใจจะจีบสักกี่
อะไรนะ
กำหนดไหมคะว่าเราจะจีบไปอีกนานขนาดไหน
อืมไม่ไม่รู้เลยก็อยากจีบไปเรื่อยๆเลยไม่อยากหยุดจีบเลย อะไรครับแค่นั้นแหละ
นี่อยู่ในหมวดคนคลั่งรักมากๆเลยใช่ไหมคะ
รอผมดูคลั่งรักเหรอ
อยู่
ไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้รอดูไปเรื่อยๆครับผม
อ่ะโอเคนะ
โอเคค่ะ
ครับ
อ่ะนายอวยพรปีใหม่ไอ้ตรุษจีน
อ๋อครับก็ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับขอให้ตรุษจีนปีนี้นะครับเป็นปีทองของทุกคนนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนคิดอะไรก็ขอให้สมหวังทุกอย่างเลยนะครับขอให้การงานการเงินแล้วก็เอ่อโชคลาภเนี่ยไหลมาเทมาไม่หยุดเลยนะครับแล้วก็ขอให้เป็นปีทองของทุกคนในปีกระต่าย สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับผมก็ Happy วันตรุษจีนครับ
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับ
แป๊บหนึ่งค่ะไลฟ์อยู่ค่ะ
โทรศัพท์นะ
งงมากจังมัน มาสั่งพบเขตที่คือหยุดไลฟ์แล้วค่ะจะดูย้อนหลัง
อินเสิร์ตนะคะเดี๋ยวถ่ายรูปนะ
เขินอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อโอเค
หน่อย
ได้ยังไง
อ้าวแล้วพี่เมื่อกี้ไม่ถ่ายเหรอ
หน้าเหมือนคนเขินเลยอ่ะ
อัดวิดีโอเนี่ย อัดวิดีโอเนี่ย
อ่ะอ่ะกล้องพี่หน่อยลูก
แป๊บนึงอ่าพี่พี่ขอซูมเพชรร้อยแปดสิบล้านก่อน
ไม่ไม่น่าจะเพชรนะไม่น่าจะเพชร
ดูแค่เดี๋ยวดู
มันต้อง
อ่ะนายนายแป๊บนึงที่หนึ่งกล้องนี้หนึ่งสอง
ค่าถ่ายรูป
โอเค
พี่อาร์ยิ้มทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเก็บไปแป๊บนึงนะคะขออนุญาตเก็บไปแป๊บนึง
ได้ค่ะ
น้องนายวันตรุษจีนให้พี่ค่ะ